สวัสดีครับเลยมาดูช่วงสายข้าวกันนะครับ ทีมงานเสี่ยจิ๋วสายลิฟต์ครับ ไปลงแปลงนี้นะครับ
โอ้มันอยู่กล้องมวยลงไทยเมื่อวาน ลิงไหม
จำ ไทยไทยนั่นหรอก ยี่สิบไร่ครับฝั่งนี้ยี่สิบไร่ อยู่เจ้าเดียวเลยครับยี่สิบไร่ ครับอยู่กับ เสี่ยจิ๋วสายลิดครับวันนี้มาดูเสี่ยจิ๋ว เทข้าวนะ โอ้จัดเลย <laughs> เรียนกี่ ข้าวเสียโอนะเสียโอกุ้งกล้ามแดงนะ ซอยสองอะ วันนี้อยู่ฝั่ง เส้นไปอบตบึงฮะ โตโตโต
ได้ได้ลุ้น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  ดูได้ดูได้
เร็วเอ้ย
การเลี้ยงสาระ โอ้ยเสื่อม
โอ้ย ตาเอ้ยไปเพ้อว่าบักปูนสมเลย โอ้ยจัดไปหนังหนัง
เสื่อม เสื่อมหน้าเลยเสื่อม
อะขนมยังมึงเลยขนมพรุ
ระเลยโอ้ยกาปีเรียน เสื่อมเสื่อมเสื่อม
ป่าจิ้วเธอป่าจิ้วเธอ
โอ้ยเลยสาบูเอ้ย โอ้ละลายมาเลย
โอ้
เลย
เร็ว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 ก็เลยได้จุด
พูดทงพอง ได้
มุดได้
ได้คอดเลย
เร็ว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 
เลือกเกระ
นี่คือสรีโอมก็เลยเธอมัน
โอ้ไม่เอาเธอเลยแต่เองพอง
เอาตัวบน
เลวแล้วพัฒนาเว้ย
อ๋อเร็ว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 
เอาตัวบอล
เออจัดไปหนังหนัง
ไพ่หมอสตู้สตู้ ไม่น่าให้อภัยเลย
ไม่น่าไปเลย กราฟีเลียนยังมึงมัน อ๋อตัว
ก็ยี่ห้อมันเลย
ปากเธอเอ้ยปากเธอ
มึงเลยไหมมึงเลยมึง เรียกเลยไหม
โซ่ขาดครับโซ่ขาดน็อตขาดนะฮะ
อารมณ์
เร็วเร็วเลย เออคุยฟอร์มหลัง กำลังสวยให้ไหมกำลังสวยแล้วปัดตุบ
โมจอโมละออมองมัน
ไอ้ยายยายทาเสดงแต่มันคลุกเลยเลือดเปรี้ยเลย จับโจเลย
จัดไปครับหนังๆ
อาจารย์ตาเรียนนะเครื่องทีเหรอ
แต่เฮ้ยรั่วรั่วเจ้
โอ้ยอ่ะกินกินทำหมดเลยอ่ะกับพี่เด้อหนู กินลวกนะครับหมด หมดเลย
โรยมีอะไรทำครับจัดให้อย่างโหด เรารังคิดซ้ายนี่เรารังไม่ใช่เจ๊
โอ้ยอาภาคเลยบักพูดชมเลยไปเวียเอ้ย
พอดเลียนพอดเลียน
โอ้ราโอ้เจไปทางเครื่องจักรเด้อ โอ้ นี่ปักปลายทุกแก ปักปลายทุก รับพี่มืออย่างอย่างทัดเทพอย่างเสียจิ้วอย่างกองนะนี่ โอ้ได้โอ้รู้เสื่อมนายเสื่อม
ฝรั่งฝรั่ง